ไฟแสนบั้งสุดท้าย เอา สไลด์อีกแม่นบ่ ยังอยู่บ่สไลด์นี่
โอ้ย สุดใจครับ สุดใจ
อ๋อ เอาเลยเด้อ บั้งไงเป็นบั้งสุดท้าย ขอให้ท่านจงสมหวัง ขึ้นสูงๆ หมุนโตขึ้นไป ได้เวลาหลายๆ สาม สอง หนึ่ง ไป
เอาละครับ บริ
หมุนโตขึ้นไป
บริษัทบุง บ้านบุงนะครับ วิศวกรรม บริษัทบ้านบุง บ้านอานนะครับ ส่งประกวด ไปลูกไป บั้งไฟแสนนะครับ บั้งสุดท้าย